วันใสส่องผ่องแผ้วกายา ภารกิจธรรมากู่ก้อง บุตรีแกร่งดั่งผา สูงเด่นใหญ่งาม วงส่งให้แซ่ซ้อง เด่นฟ้าดาดาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรรณภาบุตรวงศ์ ณ วันนี้ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองนะคะ หลังจากวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวาระที่จะเข้าสู่ใน ในโหมดใหม่นะคะ เป็นผู้รับบำนาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ไม่เคยมีอายุมากเท่าวันนี้สักวันหนึ่งเลยนะคะ เมื่อทางราชการกำหนดว่าให้เราพ้นจากราชการเนื่องจาก เกษียณอายุราชการ ครบวาระเกษียณอายุราชการ ก็ถือโอกาสในวันนี้กราบขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนให้ดิฉันได้เติบโตในระบบราชการมานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านตำแย อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่ดิฉันบรรจุเข้ารับราชการใน จังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ เข้าสู่ระบบราชการเติบโตมาในเส้นทางของ ราชการทั้งหมดนะคะ เป็น ข้าราชการครูจนถึงปัจจุบัน โดยดำรงตำแหน่งครูผู้สอน เก้า ปี ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในตำแหน่งครูใหญ่ หนึ่ง ปี แล้วก็เบนมาสู่ในสายสำนักงาน โดยเริ่มต้นเป็นผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษากิ่งอำเภอพยุ แล้วก็เป็นผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอพยุ อำเภออุทุมพรพิสัย แล้วก็มาสู่ตำแหน่งของผู้บริหารการศึกษาระดับ เขตพื้นที่การศึกษาจนถึงปัจจุบันนะคะ ความเติบโตในระบบราชการโดยตลอดนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ดิฉันได้มีความก้าวหน้าในระบบราชการมาตลอด เริ่มตั้งแต่สายผู้สอนครูใหญ่ แล้วก็ผู้บริหารการศึกษานะคะ เริ่มแรกก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อสำรวยบุญคง คุณแม่สวงบุญคง ที่ให้ชีวิต ให้ความรัก ให้ความเมตตา ให้การศึกษา จบการศึกษาแล้วเข้ามาเป็นสู่ระบบราชการอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยความอบอุ่นของครอบครัว ถึงแม้ปัจจุบันท่านจะเสียชีวิตไปทั้งสองท่านแล้วก็ดี ก็เป็นที่รักที่บูชาของดิฉันมาตลอดค่ะ คุณพ่อและคุณแม่ พอเริ่มเข้าสู่ ใน การศึกษาก็ต้องขอบพระคุณ คุณครู อาจารย์ ที่ให้ความรู้ให้ความรักต่อศิษย์คนนี้ สำเร็จการศึกษามาทุกระดับ ตั้งแต่ต้นจนจบปริญญาโท ให้ความเป็นครู ให้การชี้แนะ ให้ดิฉันได้เติบโตในด้านนี้ เป็นครูผู้สอน เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และก็เป็นผู้บริหารการศึกษา ด้วยความเคารพจากศิษย์คนนี้ ระลึกถึงคุณครูทุกๆท่าน เมื่อเติบโต ครอบครัวมีความสำคัญที่ทำให้ดิฉันได้มี ความก้าวหน้าความอบอุ่นนะคะนายบังกรบุตรวงศ์คู่สมรสของดิฉันนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะจากไปแล้วแต่เราแม่และลูกสาวคือลูกสาวดิฉันนางสาวนิชการบุตรวงศ์ก็ระลึกถึงคุณมังกรบุตรวงศ์มาโดยตลอดตอนนี้ก็เป็นปีที่สี่ที่เขาจากไปนะคะก็พวกเราก็ยังคิดถึงเขาอยู่ทุกๆวันค่ะ นอกจากครอบครัวแล้วก็ญาติมิตรญาติพี่น้องก็เป็นพลังสำคัญในการที่ทำให้ดิฉันและลูกสาวมีความสุขนะคะถึงแม้ว่า คุณพ่อเขาจะจากไปญาติของคุณพ่อ ญาติของดิฉันก็ ให้ความรักความอบอุ่นกับครอบครัวเรามาโดยตลอดนะคะ เมื่อสู่ในเส้นทางของ การทำงานผู้บังคับบัญชาทุกท่านโดยเฉพาะ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตทุกท่าน เริ่มตั้งแต่ท่านธวัชชัยพินปรุ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านแรกของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศรีสะเกษเขตสองสมัยนั้น ท่านท่านกวีเพ็งศรี ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านที่สอง ท่านวิเศษภูมิชัยผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านที่สาม ท่านสิงห์ทองสิงหพรพรหม ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ท่านสมพงษ์โรจน์ภัทรพงศ์ ท่าน ว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์นามศรี ท่านไพบูลย์ศรีสุธรรม ท่านธีรพงศ์บุษบง และ ท่านสุริภาศรีหวงศ์ ดิฉันเป็นคนโชคดีนะคะมีผู้บังคับบัญชาในระดับเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขตสองตั้งแต่เป็นพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขตสองจนถึงเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ดิฉันมีผู้บังคับบัญชาในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาถึงเก้าท่านเป็นเลขมงคลสำหรับชีวิตดิฉันเหมือนกันนะคะในส่วนนี้ ผู้บังคับบัญชาทุกๆท่านให้ความรักความเมตตา ช่วยชี้แนะในการทำงานในการปฏิบัติตนในการครองตนครองคนครองงาน ให้ดิฉันมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จในระบบราชการ มาอย่างต่อเนื่องทุกๆท่านต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ถึงแม้วันนี้ดิฉันครบ อายุ เกษียณอายุราชการ ที่จริงแล้วอยากกราบเรียนเชิญท่านทุกๆท่าน ด้วยความเคารพด้วยความขอบคุณนะคะแต่เรื่องด้วยสถานการณ์ณวันนี้ไม่เอื้ออำนวยต่อการที่จะเรียนเชิญทุกๆท่านให้มา ให้ดิฉันได้มีโอกาสได้ขอบคุณนะคะก็จะมีท่านที่ให้ให้เกียรติให้ความกรุณากับดิฉัน เช่นท่านไพบูลย์ศรีสุธรรม ท่านธีรพงศ์บุษบงนะคะ และท่านสุริภาศรีหวงศ์ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ในส่วนของ ท่านผู้อาวุโส ท่านที่ดิฉันให้การเคารพนับถือ ในส่วนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ดิฉันและครอบครัวมีความก้าวหน้ามาโดยตลอด ใน ชีวิตราชการ ในความเป็นผู้ใหญ่ ที่เมตตาลูกหลานมาโดยตลอดดิฉันก็อยากจะกราบเรียนเชิญท่านทุกๆท่านแต่ก็ด้วยข้อจำกัดในหลายๆอย่าง ก็ไม่สามารถที่จะเรียนเชิญท่านเข้ามา ให้ดิฉันได้กราบคารวะได้ ทุกๆคนนะคะ ก็ขออนุญาตวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่าน นิคมสิงห์ดงนะคะผู้ใหญ่ที่ดิฉันเคารพนับถือมาโดยตลอด ท่านสวัยอาสารี ท่านสวัยอาสารีนี้จะเป็น ท่านที่ดิฉันและครอบครัวให้การเคารพนับถือและดิฉันมาอยู่ที่อุทุมพรพิสัยได้ก็เนื่องด้วยจะท่าน มีส่วนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ดิฉันได้มาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาที่อำเภออุทุมพรพิสัย หลายท่านก่อนที่ดิฉันจะมาอยู่ที่อุทุมพรพิสัยนี้ เขาบอกดิฉันว่าท่านหัวหน้าสวัยอาสาลีสร้างห้องไว้สำหรับผู้ช่วยวรรณภาบุตรวงศ์ค่ะดิฉันก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงห้องนั้นดิฉันก็เมื่อมาอยู่ที่อุทุมพรพิสัยก็อยู่ห้องนั้นมาโดยตลอด และห้องนั้นก็เพิ่งถูก รื้อไปเมื่อ ไม่กี่ปีมานี้นะคะประมาณสักสองปีสามปีมานี้เองนะคะ นั่นในความทรงจำดีๆที่ดิฉันมีต่อสำนักงาน ประถมศึกษา อำเภออุทุมพรพิสัยซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดิฉันมาอยู่ที่นี่ก็ด้วยความระลึกถึงมาตลอดนะคะ ท่าน นิสิตลังสี เป็นผู้ใหญ่ที่ดิฉันและครอบครัวเคารพนับถือมาตลอดนะคะ ท่านให้สิ่งดีๆกับดิฉันมาตลอดในในส่วนทางชีวิตราชการและก็ชีวิตครอบครัว ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน ท่านสวัสดิ์สุธีนะคะ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดิฉันให้การเคารพนับถือ และหลายๆท่านก็ให้การเคารพนับถือ ก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติณวันนี้นะคะ ท่านผู้บริหารหลายๆท่านที่ดิฉันไม่ได้กล่าวถึงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ในส่วนของเพื่อนร่วมงานที่ ให้การ เคารพนับถือให้เกียรติ ให้ดิฉันได้มี มีความ สะดวก มีความสบาย มีความ คล่องตัวในการปฏิบัติงานในทุกตำแหน่งนะคะ ต้องขอบพระคุณผู้บริหารโรงเรียนทุกๆท่าน ขอบคุณคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาในทุกๆโรงเรียน ในส่วนของสำนักงานเขตต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม น้องๆ บุคลากรทางการศึกษา ศึกษานิเทศ ที่ให้เกียรติให้การยอมรับ เป็นทีมงานที่มีคุณภาพ ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานในทุกๆด้าน จนงานสำเร็จ ด้วยดีมาตลอด ต้องขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ในส่วนนี้ ทั้งหมดนี้จากใจจริงของดิฉันนะคะ ว่า ตั้งแต่เริ่มต้นรับราชการวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเวลารับราชการทั้งหมด สามสิบแปด ปีกว่านะคะ ดิฉัน มีความสุขในการทำงานในทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอน ผู้บริหารโรงเรียน ผู้บริหารการศึกษาในทุกตำแหน่ง ดิฉันขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ ให้เกียรติ ให้ความรัก ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน อย่างสูงยิ่งนะคะ ในส่วนนี้ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ